สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะมานำเสนอวิธีการค้นหา element บนหน้าเว็บโดยใช้ตัวระบุตำแหน่งใน Selenium นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ มารู้จักตัวระบุตำแหน่งใน Selenium กันก่อนนะคะ ตัวระบุตำแหน่ง ใน Selenium เนี่ยก็จะถูกกำหนดให้เป็นที่อยู่ ที่ไว้สำหรับระบุองค์ประกอบของเว็บโดยไม่ซ้ำกันนะคะซึ่งภายในเว็บเพจก็จะมีองค์ประกอบพวก จี ยู ไอ ต่างๆนะคะที่จำเป็นต้องใช้งานแล้วก็ในการหาองค์ประกอบโดยการใช้ตัวระบุตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้การทดสอบ เว็บเพจหรือระบบของเรานั้นนะคะเร็วขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้นค่ะ ค่ะในส่วนของประเภทของตัวระบุตำแหน่งใน Selenium นะคะ ในหน้าเว็บเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างรวมกันนะคะอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ผู้ใช้เห็นบนหน้าเว็บนะคะเช่นชื่อตารางลิงก์ปุ่มหรือตัวเลือก selection พวกองค์ประกอบ html ต่างๆนะคะแล้วก็ในการที่จะให้ Selenium เข้าถึงพวกองค์ประกอบต่างๆพวกนี้นะคะก็จะต้องมีการระบุตำแหน่งของพวกนั้นด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ทำงานได้เจาะจงเฉพาะตัวที่เราระบุตำแหน่งนั้นๆโดย Selenium เนี่ยก็จะมีการแบ่งประเภทของตัวระบุตำแหน่งไว้ด้วยนะคะ ซึ่ง จากรูปภาพในนี้นะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะคะหนึ่งก็จะเป็นการระบุตำแหน่งโดยใช้ ไอ ดี นะคะ สองก็จะเป็นการระบุตำแหน่งโดยใช้ name สามก็คือการระบุตำแหน่งโดยใช้ link text สี่ก็คือ partial link text นะคะซึ่งสองส่วนนี้นะคะสองตัวนี้ก็จะใช้งานคล้ายๆกันนะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการระบุตำแหน่งโดยใช้ ซี เอส เอส selector นะคะ ต่อมาสุดท้ายนะคะก็จะเป็นตัวระบุตำแหน่งโดยใช้ XPath ค่ะ ค่ะในส่วนของ ประเภทของตัวระบุตำแหน่งนะคะก็จะมีไวยากรณ์รูปแบบประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ ไอ ดี เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วนะคะ ไอ ดี ก็จะเป็น attribute ที่ไม่ซ้ำกันนะคะซึ่งจะกำหนดให้กับองค์ประกอบของหน้าเว็บต่างๆเช่นพวกปุ่มรูปภาพหัวเรื่องต่างๆเป็นต้นนะคะซึ่ง element ไหนที่มีการกำหนด ไอ ดี ไว้นะคะเราก็จะใช้เราก็จะใช้ การค้นหา element นั้นโดยการใช้ element by ไอ ดี อันนี้นะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะหน้าเว็บโค้ดจากหน้าเว็บนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตรงกรอกข้อมูลตรงนี้อะค่ะ เมื่อเราทำการตรวจสอบพวกโค้ดอะไรประมาณนี้นะคะ องค์ประกอบของเว็บ เราจะดูได้ว่าในส่วนของ Input ตรงนี้นะคะ ก็จะมี ไอ ดี คือ login username ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ตัว Selenium ในการทดสอบหน้าเว็บนี้เนี่ยนะคะ ถ้าต้องการให้ทดสอบให้มันกดที่ปุ่มตรงนี้ เราก็จะต้องใช้ find element by ไอ ดี แล้วก็ตามด้วยตัว ไอ ดี ของมันแบบนี้นะคะ อย่างตัวอย่างอันนี้นะคะ ก็จะมีการใช้งานตัว Selenium แล้วก็มีการเรียกใช้ Firefox เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะคะ แล้วก็จะมีการเรียกลิงก์ login ตัว Yahoo นะคะ แล้วก็มีการเรียก element by ไอ ดี แล้วก็ตามด้วย login username นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งในการกรอกข้อมูล ส่งข้อมูล เป็นข้อมูล hi ลงในช่องนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เวลารันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการหา element ด้วย ไอ ดี นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการหา element by name นะคะ ด้วย name ค่ะ อันนี้นะคะก็จะใช้ในรูปแบบเดียวกันกับตัว ไอ ดี นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะใช้ element by name อันนี้นะคะ ก็จะใช้สำหรับพวกที่ element ที่มีการกำหนดเป็น name นะคะ อย่างอันนี้นะคะ จากเมื่อกี้เราใช้เป็น ไอ ดี ใช่ไหมคะ เราสามารถใช้เป็นตัว name ได้เช่นกันนะคะ อย่างอันนี้ ช่องนี้ก็จะมี ไอ ดี เป็น login sign in นะคะ ส่วนจะมี name ตรงนี้ก็จะเป็น name ชื่อ sign in นะคะ ในตัวอย่างของโค้ดสำหรับการรันนะคะ อันนี้เปลี่ยนจาก by ไอ ดี เป็น by name แล้วก็ตามด้วย value ของ name นั้นๆนะคะ แล้วก็ dot click ซึ่งจากตัวอย่างเนี่ยเราก็จะเป็น name ของปุ่มตัวนี้นะคะ จากการรันแล้วเนี่ยเมื่อเข้ามาที่ตรงนี้แล้วนะคะ เราจะไม่มีการใส่ข้อมูลตรงนี้ จะไม่มีการ send key มาตรงนี้ เราจะมีการกดไปที่ปุ่ม sign in ตรงนี้เลยนะคะ ผลก็เลยขึ้น error แบบนี้มาให้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมาในส่วนของ XPath นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการใช้ find element find element by XPath XPath นะคะ แล้วก็ตามด้วยค่าตรงนี้นะคะ ค่าตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางการเข้าถึงโครงสร้างภายในส่วนต่างๆของเว็บนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะในส่วนของนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการล็อกอินนะคะ ก็จะเป็นการ XPath ไปที่ตัวปุ่มล็อกอินอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะไปดูโค้ดตัวอย่างกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดตัวอย่างของการใช้ find element by XPath นะคะ รูปแบบของมันนะคะก็จะมี จะมีในส่วนของ select current node ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลือกสำหรับ node นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วย tag name อันนี้นะคะก็อาจจะเป็นพวก input หรือว่าพวก div หรือว่า img อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกของ attribute นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ attribute ถ้าตรงนี้เป็น attribute I D ตรงนี้ก็จะเป็น I D นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น name ตรงนี้ก็จะเป็น name นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดว่าเป็น class ก็ตรงนี้จะเป็น class นะคะ แล้วก็ภายใต้ฟันหนูตรงนี้นะคะก็จะเป็น value นะคะ ตรงนี้จะเป็น value ของ attribute ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จากคำสั่งอันนี้นะคะ จะให้เป็นการคลิกที่ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็หลังต่อจากการรันนะคะ เมื่อรันแล้วก็กด login อันนี้มันจะขึ้นเป็น value อาจจะขึ้นเป็น error แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีการส่งข้อมูลไปนะคะ แล้วเข้ามาปุ๊บเราจะล็อกอินไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการใช้ find element by XPath นะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นการหา element โดย link text นะคะ ไวยากรณ์ของมันก็จะประมาณนี้นะคะ driver find element by link text ตามด้วยข้อความ link นะคะ ข้อความ link อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะคะคำนี้ก็คือเวลาเรากดเข้าไปมันจะไปอีกหน้าหนึ่งใช่ไหมคะ มันจะไปยังอีกหน้าหนึ่ง ซึ่งคำพวกนี้เนี่ยเราจะใช้ตัว find element by link text ในการค้นหา element ตัวนี้นะคะค่ะแล้วก็ตัวอย่างโค้ดของตัวนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราเปลี่ยนจาก XPath เปลี่ยนจาก name เปลี่ยนจาก I D มาเป็น link text แทนนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อความ link จากตัวอย่างนี้เราต้องการที่จะกดไปที่ตัวนี้ใช่ไหมคะ เราต้องการจะกดไปที่ตัวนี้ เราก็ใส่ข้อความ link ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมคำสั่ง dot click นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มันคลิกเข้าไปได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการใช้งาน find element by link link text นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นตัว C S S selector นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่นะคะก็จะใช้กับพวกสไตล์ที่ใช้สำหรับหน้าเว็บนะคะ เอาไว้กำหนดสไตล์รูปแบบของ element นั้นๆนะคะ อย่างตัวอย่างอันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการกดเข้าไปตรงนี้นะคะ เราสามารถดู element ในเว็บนั้นนะคะ กดหรือเราจะลองกด เอฟ สิบสอง ก็ได้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าพวกนี้มาให้นะคะ ก็สามารถดูได้จากตรงนี้นะคะ รูปแบบของการเขียนโค้ดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เปลี่ยนจาก XPath มาเป็น selector C S S selector ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วย tag tag นะคะของ class นั้นๆนะคะ ตามด้วย dot แล้วก็ตามด้วย class ค่ะ value ของ class นะคะ แล้วก็ dot click ก็จะเป็นคำสั่งสำหรับกดปุ่มนี้นะคะ อันนี้นะคะนี่ก็จะเป็น tag A แล้วก็ตามด้วย value ของ class ก็จะเป็น line login นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็น a line login นะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ในส่วนของการใช้ C S S selector นะคะ เราสามารถเปลี่ยนจากการเพิ่มแท็กให้เหลือแค่ dot แล้วก็ตามด้วย value ของ class ก็ได้นะคะ ได้เช่นเดียวกัน ผลก็จะได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็แนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดของการใช้ Selenium Locator นะคะ ก็อ่าอย่างแรกเลยนะคะ ในการในการค้นหา element เนี่ย อยากให้นะคะ อยากให้ใช้เป็นตัว ไอ ดี ดีที่สุดนะคะ เพราะมันเสถียรที่สุดค่ะ แล้วก็ในส่วนของอ่าอันนี้นะคะ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าย้ายตำแหน่งของ element นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้พวก ไอ ดี อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะไม่กระทบกับ test script test script ของเรานะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ในส่วนของอในส่วนของการค้นหา element นะคะ ที่ซับซ้อนเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้พวก XPath นะคะ ดีกว่า ดีกว่าการกำหนดหรือระบุ find element ด้วย ไอ ดี หรือ name ตรงๆนะคะ แนะนำให้ใช้เป็น XPath ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เจาะลึกเข้าไปลึกขึ้น แล้วก็มันจะได้ตรงกับจุดที่เราต้องการมากขึ้นนะคะ อย่าง C S S ก็เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ C S S กับ XPath จะเหมาะกับหน้าเว็บที่มีความซับซ้อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะเราจะมาดูตัวอย่างการค้น element นะคะ จากหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะคะ อย่างเราต้องการดู ไอ ดี หรือ name หรือ C S S selector ของช่องกรอกนี้นะคะ เราสามารถกดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่ตรวจสอบหรือ เอฟ สิบสอง ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นข้อมูลอ่ามันก็จะขึ้นช่องของช่องกรอกตัวนี้นะคะ มันจะมีทั้งชื่อคลาสนะคะ จะมีทั้ง name จะมีทั้งอะไรอีกอ่าประมาณนี้นะคะ ก็จะมีบอก name บอก class อ่าเราต้องการดูปุ่มนี้ก็จะมีบอก name บอก class หรือบางปุ่มก็จะมีบอก ไอ ดี อะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถ คลิก เอฟ สิบสอง ดูได้นะคะ อย่างตัวนี้นะคะก็สามารถใช้เป็น link text ได้นะคะอ่าสมมติว่าเป็น image นะคะ อันนี้เราสามารถใช้เป็น link text ได้นะคะ โดยการเขียน value เป็น image นะคะ เมื่อเข้ามาคลิกตรงนี้แล้วมันก็จะไปยังหน้าเว็บที่เป็นลิงก์ตัวนี้แทนนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างโค้ดกันนะคะ จากตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะยกตัวอย่างเป็นของ ซี เอส เอส selector นะคะ อย่างอันนี้ที่บอกไปตอนแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะใส่แท็กด้วยก็ได้นะคะอ่าเรามาลองรันกันก่อนนะคะ อันนี้กดคลิกปุ่ม Login ด้วย ไลน์ นะคะ อาจจะเห็นได้ว่ามันสามารถเข้ามาได้นะคะ แล้วต่อมาเราจะลองลบตัวแท็กนี้ออกนะคะ เหลือแค่ dot ตามด้วยชื่อของคลาสนะคะ นี่ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่ามันก็สามารถเข้ามาที่หน้านี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สรุปก็คือในส่วนของตรงนี้นะคะ เราจะใส่แท็กเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ใส่ใส่แค่ dot ตามด้วย value ของ class นั้นเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ